والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ นะห์มะดูฮุวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีมพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับ ปิดท้ายร่วมศรัทธาวันนี้อยากจะนำเรียนกับท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักของอัลเลาะห์นะครับกับเนื้อหาประวัติศาสตร์ของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสซึ่งเป็นตอนที่3นะครับติดต่อกันก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับฟังรับชมจาก New TM เนี่ยพี่น้องครับจะเป็นช่วงเวลาที่ส่วนมากผมก็พยายามที่จะนำมาเรื่องราวของประวัติต่างๆต่อของท่านนบีบ้างประวัติของบรรดาซอฮาบะห์เพื่อเราจะได้เห็นถึงเนื้อแท้แห่งการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วก็ความวิริยะอุตสาหะของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีและการให้เกียรติครูผู้สอนนะครับผู้ที่เป็นนักเรียนผู้ศึกษาหาวิชาความรู้นะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยประมาณนี้ครับวันนี้เป็นตอนที่3นะครับเรื่องราวของท่านอับดุลอับบาสก่อนหน้านี้นะครับมีวรรคทองประโยคที่น่าสนใจครับที่ท่านเซดนะครับได้เล่าถึงเรื่องราว ที่ คุยกันนะครับขณะที่ท่าน อับดุลอับบาสได้ปฏิบัติดีต่อท่านนะครับนั่นก็คือช่วงที่ท่านเซดอิบนุซาบิตซึ่งเป็นผู้หนึ่งในบรรดาผู้บันทึกวะฮีเป็นหัวหน้าของคณะผู้ชี้ขาดในปัญหาศาสนาของชาวมะดีนะห์ นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์อิสลามนะครับหรือฟิกฟุกฮะการอ่านวิชาการแบ่งมรดกขณะนั้นท่านกำลังจะขี่อูฐนะครับดูตอนนี้น่าสนใจมากหมายถึงการให้เกียรตินะครับ ท่านอับบาสยืนอยู่เบื้องหน้าในลักษณะนอบน้อมสงบเสงี่ยมเหมือนทาสที่กำลังยืนอยู่ต่อหน้านายของตน นี้เป็นตัวอย่างนะครับ ท่านอับบาสจับอูฐให้ท่านเซดขึ้นขี่โดยสะดวกแล้วท่านอับบาสก็คว้าเชือกสะพายอูฐจูงเดินออกไป มันเป็นภาพที่สวยงามของการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับท่านเซดเกรงใจมากบอกว่าโอ้ ผู้ที่เป็นบุตรของ ลุงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หมายถึง เป็นลูกของท่านอับบาสนะครับบอกว่าปล่อยเชือกอูฐเถอะมันรู้สึกว่าท่านให้เกียรติกับเรามากเลย ท่านอับบาสก็กล่าวว่าเช่นนี้แหละที่เราถูกใช้ให้ปฏิบัติต่อผู้ ที่มีวิชาความรู้ มันเป็นความสวยงามจริงๆนะครับดูสิครับว่าท่านเซดทำอย่างไร เมื่อท่านอับดุลอับบาสได้กล่าวอย่างนี้นะครับต่อมาท่านเซดจึงกล่าวว่าโอ้บุตรของลุงของลูกของลุงของท่านนบีฉันขอดูมือหน่อยสิท่านอับบาสจึงยื่นมือให้ดูแล้วมาดูนะครับว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีเขาทำอย่างไรพี่น้องครับ ก็บอกว่าเช่นนี้แหละเช่นกันที่เราถูกใช้ให้ปฏิบัติต่อเครือญาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับท่านอับบาสภาคเพียรพยายามหาวิชาความรู้ครับจนกระทั่งบรรลุถึงขั้นสูงสุด ขณะที่นักวิชาการชั้นยอดก็ต้องทึ่ง ในความรู้ของท่านความสามารถเป็นยิ่งนักครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับท่านมัฟรูกอิบนุอัจ ญะนะครับผู้อยู่ในสมัยถัดจากยุคซอฮาบะห์หรือที่เรียกว่าเป็นผู้เป็นตาบีอีนอาวุโสนะครับได้กล่าวนะครับเกี่ยวกับตัวของท่านอับบาสว่าเมื่อฉันเห็นท่านอับบาสข้างใดฉันต้องกล่าวว่านี้คือผู้ที่มีความสง่า งามเมื่อท่านพูดอะไรออกไปฉันต้องกล่าวว่านี้คือคำพูดของผู้ที่รู้แจ้งชัดเจนที่สุด เห็นไหมครับว่า ซะละฟุสซอและห์ตาบีอีนนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยเวลาเขาชบกันเขาเจอกันเขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับอย่างที่ท่านมัสรูกอิบนุอันญะห์นะครับได้ผู้เป็นตาบีอีนท่านนี้ได้กล่าวถึงนะครับ และท่านก็บอกดังนี้ครับเมื่อท่านอับบาสศึกษาจนกระทั่งมีความรู้แล้วท่านก็สอนความรู้ที่รับมานั้นแก่ผู้อื่นนะครับฉะนั้นบ้านของท่านจึงกลายเป็นแทบจะเรียกหรือเรียกได้เลยว่า ช่วงที่ท่านศึกษาหาวิชาความรู้ท่าน สอนเนี่ยบ้านของท่านจะเปรียบเสมือนกับมหาวิทยาลัยเลย นะครับหรือยิ่งกว่านั้นนะครับเป็นบ้านแห่งการเผยแพร่อิสลามนะครับกลายเป็นวิทยาลัยสำหรับมุสลิมเป็นมหาวิทยาลัยจริงๆเหมือนกับมหาวิทยาลัยในสมัยปัจจุบันครับนะครับนั่นคือของท่านทุกประการเลยนะครับเรื่องของความรู้ของท่านแต่ว่าที่ต่างกันก็คือ มหาวิทยาลัยในปัจจุบันต้องระดมอาจารย์ผู้บรรยายเป็นสิบสิบท่านนะครับเพราะมีหลายสิบวิชา บางแห่งจำนวนนับร้อยแต่มหาวิทยาลัยของท่านอับบาสอิบนุอับบาสมีท่านอิบนุอับบาสเป็นอาจารย์เพียงผู้เดียว นะครับสอนแนะนำบอกนะครับที่บรรยายให้รู้ให้กับลูกศิษย์ของท่านท่านอับบาสได้ครับได้เล่านะครับว่า เมื่อเห็นท่านอิบนุอับบาสนั่งอยู่ท่ามกลางผู้มาแสวงหาวิชาความรู้กับท่านแล้วถ้าหากว่าชาวกุเรชจะรู้สึกภูมิใจแล้วมันเป็นที่ที่น่าภูมิใจจริงๆนะครับเป็นที่ที่น่าภูมิใจมากๆเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ มันน่าภูมิใจเพราะเห็นประชาชนแออัดอยู่เต็มซอยพี่น้องลองนึกภาพนะ ท่านอับดุลลอฮ์อับบาสได้ใช้สถานที่คือบ้านของท่านได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ฮิกมะห์กับท่านและจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับบ้านนั้นคลาข้ามไป ประมาณว่าเหมือนกับคือตรอกซอกซอยใดที่จะเป็นถนน มุ่งไปสู่บ้านของท่านอับดุลลอฮ์อับบาสหรือเรียกว่าถนนทุกสายแห่งความรู้มุ่งสู่วิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็คือบ้านของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะครับประชาชนแออัดเต็มซอยเลยครับทางเข้าบ้านของท่านจนทำให้ซอยคับแคบท่านจึงเข้าไปหาท่านและบอกกับทราบว่ามีประชาชนเบียดเสียดกันเต็มหน้าบ้านท่านจึงกล่าวว่าขอเอาน้ำมาให้หน่อยสิ นะครับก็ปฏิบัติดีกันดังนั้นนะครับในเรื่องราวของท่านเอามาทำอะไรนะเราต้องอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วจึงนั่งลงและก็กล่าวว่า จงไปบอกพวกเขาว่าใครต้องการจะเรียนวิชาเกี่ยวกับอัลกุรอานท่านได้จัด ประเภทนะครับแบ่ง บทของวิชาความรู้นะครับแบ่ง ในแต่ละ section ในแต่ละแผนกด้วยกับตัวของท่านเลยนะบอกว่าใครคือตอนนี้จะมีการจัดการเรียนการสอนขั้นคนเดียวนะผู้คนเป็นพันนะพี่น้องครับหรือมากกว่านั้นนะครับบอกว่าเป็นหมื่นซะด้วยซ้ำนะครับ ว่าใครก็ตามที่ปรารถนาจะเรียนอัลกุรอานที่ถูกวิธีหรือจะอ่านอัลกุรอานให้ถูกวิธีไปในบ้านก็เข้าไปนะครับแล้วก็เตรียมไว้นะครับ เข้ามาข้างในได้ก็ตอนนี้ก็เปิดนะครับเปิดให้มีการเรียนศิษย์ของท่านผู้นั้นก็ออกไปบอกประชาชนดังกล่าวพวกเขายังเข้าไปในบ้านจนเต็มหมดทุกห้องใครมีข้อข้องใจก็ ซักถามนะครับท่านจะมีความรู้สึกจนกระทั่ง จะบอกได้เลยว่าท่านไม่มีความรู้สึกที่จะเบื่อหน่ายกับคำถามของลูกศิษย์ของผู้ที่จะมาเรียนความรู้กับท่านอับบาสก็ตอบให้โดยละเอียดและบอกเพิ่มเติมให้รู้อีกเมื่อเวลาผ่านไปสมควรและก็กล่าวว่าพี่น้องที่รักจงเปิดโอกาสให้แก่ผู้ที่ศึกษาบ้างเถิดก็เป็นแผนกอื่นแล้วนะครับในวิชาความรู้อื่นบรรดาศิษย์เหล่านั้นก็ออกไปแล้วท่านอับบาสก็กล่าวว่าจงออกไปบอกกับพวกเขานะครับว่า ใครต้องการซักถามเกี่ยวกับวิชาการอธิบายอัลกุรอานมาชาอัลลอฮ์และการให้ความหมายก็เข้ามานะครับนี่เป็นนักเรียนชุดที่2ชุดที่1ออกไปแล้วชุดที่2เข้ามานะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของท่านอับดุลลอฮ์อับบาสก็ออกไป บอกประชาชนที่รออยู่ด้านนอกพวกเขาก็เข้ามาจนเต็มเลยนะครับทุกห้องทุกเรื่องที่พวกเขาซักถามเพื่อแสวงหาความเข้าใจ นะครับท่านอิบนุอับบาสก็ตอบให้ทราบอย่างชัดเจนและบอกเพิ่มเติมเป็นความรู้ให้อีกจนกระทั่งได้เวลาอันสมควร นะครับท่านก็กล่าวว่า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ท่านขอให้ท่านได้ออกไปก่อนนะเพราะท่านได้มีความรู้และได้รับความรู้ไปแล้วและขอให้เปิดโอกาสให้กับผู้อื่นที่ สนใจที่จะศึกษาหาความรู้บ้างเถิดแล้วพวกเขาก็มีความปิติยินดีมากๆครับออกเดินออกไปนะครับ ออกไปครับแล้วก็ปรากฏว่าก็บอกกับลูกศิษย์แหละครับว่าออกไปเรียกผู้ที่รอคอยอยู่ด้านนอกว่าใครจะถามเกี่ยวกับเรื่องฮาลาล ฮารอมฮาลาลฮารอมซึ่งเรื่องฟิกนะครับเรื่องนิติศาสตร์อิสลามอะไรใช้อะไรได้ไม่ได้อะไรห้ามอะไรสั่งใช้โดยประมาณนี้ที่เราเรียกนะครับว่า ในภาษาไทยเราก็เทียบเคียงกับคำว่านิติศาสตร์อิสลามหรือวิชาฟิกฮ์นั่นเองครับฉันจึงออกไปประกาศตามนั้นประชาชนก็เข้ามาจนเต็มหมดทุกแห่งเช่นเดิมผู้ใดถามข้อข้องใจฉันก็ตอบให้อย่างชัดเจนแล้วก็ยังเพิ่มเติม วิชาความรู้ให้อีกด้วยเมื่อสมควรแก่เวลา ท่าน ก็บอกว่าพี่น้องที่รัก ขอให้พี่น้องได้เปิดโอกาสนะครับให้ผู้อื่นผู้ที่อยู่ด้านนอกเนี่ย เข้ามาศึกษาหาวิชาความรู้ศึกษาหาวิชาความรู้ด้วยเถิดพวกเขาก็ออกไปด้านนอกท่านก็กล่าวกับท่านอีกว่าออกไปบอกกับผู้ที่รออยู่ด้านนอกนะใครต้องการจะซักถามเกี่ยวกับเรื่อง มรดก หรือเกี่ยวกับทรัพย์สินก็จงเข้ามานี่เป็นครูคนเดียวเลยนะครับ นักเรียนเป็นหลายๆพันก็เข้ามาเต็มห้องเต็มบ้านท่านอับบาสเลยนะครับ ลูกศิษย์ของท่านอับดุลอับบาสนะครับก็ออกไปพวกเขาก็เข้ามาจนเต็มหมดทุกห้องผู้ใดถามข้อข้องใจท่านก็ตอบทุกประเด็นจนกระทั่งสมควรแก่เวลา ท่านก็กล่าวครับว่าพี่น้องทั้งหลายเปิดโอกาสให้กับผู้อื่นศึกษาหาความรู้ได้เถิด นี้คือตัวอย่างของท่านอับดุลอับบาสนะครับที่ศึกษาหาวิชาความรู้และนำความรู้ไปบอกกับพี่น้องกับประชาชนครับ นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับก็ปรากฏว่าต่อมาครับพี่น้องครับ เมื่อผู้ที่เรียนวิชามรดกกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับต่อมาก็คือจงบอกผู้ที่อยู่ด้านนอกว่าใครซักถามเกี่ยวกับหลักไวยากรณ์ภาษาอาหรับมาชาอัลลอฮ์ นะครับยิ่งกว่าปราชญ์นะครับยิ่งคำว่าปราชญ์นี่ยังเทียบคำนี้ยังเทียบไม่ได้เลยกับท่านอับดุลลอฮ์อับบาสนะครับเป็นเสาแห่งความรู้ เป็นอะไรที่เขาจะเรียกกันก็ตามไปแล้วครับนี่ไงทำไมเล่าเราถึงจะไม่บอกกันเล่าไม่เบื่อทำไมเล่าเราถึงจะมีความดีใจ ว่าเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของซอฮาบะห์ที่เรารักอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ทรงพอพระทัย ท่านนบีก็พอพระทัยพอใจกับบรรดาซอฮาบะห์และท่านนบีก็บอกสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องที่รักขวาแล้วครับฉะนั้นประวัติศาสตร์อิสลาม มันเป็นเรื่องราวที่ดีมากครับก็อยากจะนำเรียนครับว่าการศึกษาหาวิชาความรู้ดังนี้ท่านอับดุลอับบาส ได้เป็นตัวอย่างให้กับเราอย่างมากเลยแสดงว่าวิชา นะฮ์วะศรฟนะครับการผันคำการกระจายคำหรือวิชาไวยากรณ์อาหรับเนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่สมัย อัศฮาบะห์ของท่านนบีแล้วนะครับเป็นวิชาความรู้นะครับเป็นไวยากรณ์อาหรับก็ตามหรือคำโคลงกลอนคำศัพท์ในภาษาอาหรับก็จงเข้ามา นี่คือตัวอย่างของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับเราเรียกว่ามหาวิทยาลัยที่มีครูคนเดียวเท่านั้นณเวลานั้นวิชาความรู้นะครับที่อัลลอฮ์ทรงให้กับท่าน อับดุลอับบาสเป็นตัวอย่างของผู้ที่แสวงหาเสาะแสวงหาวิชาความรู้นะครับโอกาสต่อไปเราพูดคุยกับเรื่องราวของท่านต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.